วรรณคดีไทย เรื่อง พระสุธนมโนราห์ ประวัติความเป็นมาและประวัติผู้แต่ง เป็นผลงานการประพันธ์ของพระยาอิสริยานุภาพหรือนายอ้น กวีในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นบุตรของเจ้าพระยาธรรมาหรือนายทองดี เข้ารับราชการเมื่อใดไม่ปรากฏ ภายหลังมีบรรดาศักดิ์เป็นพระพิพิธสาลี และเป็นพระศรีภูริปรีชา สุดท้ายเป็นพระยาอิสริยานุภาพในรัชกาลที่ 3 วรรณคดีเรื่องนี้ผู้แต่งได้กล่าวว่านำเรื่องพระสุธนในปัญญาสชาดกนี้มาเล่า ดังนั้นแล้วจึงมีเนื้อเรื่องเหมือนกับสุธนชาดกในปัญญาสชาดกค่ะ ลักษณะคำประพันธ์ คำประพันธ์ที่ใช้จะเป็นกาพย์และฉันท์ ซึ่งจากฉันทลักษณ์ที่พบทั้งหมดนั้น จะเห็นว่ามีฉันทลักษณ์อยู่ 3 ชนิดที่มีความโดดเด่น กล่าวคือ พบมากที่สุดในพระสุธนมโนรานี้ นั่นคือ กาพย์ฉบัง 16 กาพย์สุรางคนางค์ 28 และอินทรวิเชียรฉันท์ 11 ค่ะ และตัวละครมีดังนี้ค่ะ 1. พระสุธน 2. นางมโนรา 3. ท้าวอาทิตยวงศ์และนางจันทราเทวี 4. พรานบุณฑริก 5. ฤาษีกัสสปะ 6. ปุโรหิต 7. ท้าวทุมราชค่ะ และในส่วนนี้จะเป็นการเข้าสู่เนื้อหาของพระสุธนมโนรานะคะ ติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้าอาทิตยวงศ์กษัตริย์แห่งเมืองปัญจานคร พระมเหสีชื่อพระนางจันทราเทวี ต่อมาพระมเหสีทรงประสูติพระราชโอรส ก็บังเกิดขุมทองสี่ขุมขึ้นที่มุมปราสาทสี่มุม พระเจ้าอาทิตยวงศ์จึงประทานนามว่าพระสุธน ซึ่งมีความหมายว่าประเสริฐมีทรัพย์มาก หลังจากพระสุธนประสูติบ้านเมืองก็เจริญรุ่งเรืองเป็นอันมาก พระสุธนราชกุมารก็ศึกษาวิชาการและทรงทราบว่ามีฝีมือทางการยิงธนูค่ะ อยู่มาวันหนึ่ง นายพรานบุณฑริก ชาวเมืองปัญจานคร ได้เข้าไปล่าสัตว์ในป่าลึก แล้วก็ได้พบกลุ่มนางกินนรพี่น้องทั้งเจ็ดตนมาเล่นน้ำที่สระอโนดาตเข้า นายพรานจึงแอบเก็บปีกและหางของนางกินนรไว้ชุดหนึ่ง และเมื่อนางกินนรทั้งเจ็ดได้เล่นน้ำเสร็จก็ได้กลับขึ้นไปใส่ปีกและหาง นางมโนรา น้องสาวคนสุดท้อง หาปีกหาหางของตนเองไม่เจอ จึงไม่สามารถบินกลับได้ พี่ๆทั้งหกก็ต้องจำยอมทิ้งนางไป และในจังหวะนั้นเองที่นายพรานบุณฑริกได้นำบ่วงมาคล้องนางไปค่ะ พรานบุณฑริกก็ได้นำนางมโนรามาถวายแก่พระสุธน พระสุธนนั้นยินดีมาก จึงประทานทองคำและแก้วแหวนเงินทองให้แก่นายพรานไป และพระเจ้าอาทิตยวงศ์และนางจันทราเทวี ก็ทรงได้จัดงานอภิเษกสมรสของพระสุธนกับนางมโนราขึ้นโดยทันทีค่ะ และต่อมาไม่นานก็ได้มีข้าศึกยกทัพมาตีเมืองปลายเขตแดนของเมืองปัญจานคร พระสุทนจึงต้องยกทัพไปปราบข้าศึกที่ปลายเขตแดนอย่างช่วยไม่ได้ และทำให้ต้องห่างจากนางมโนราไปสักระยะ
เมื่อพระสุธนไม่อยู่ พราหมณ์ปุโรหิตผู้หนึ่งซึ่งเคยขุ่นเคืองใจกับพระสุธน ก็ได้แกล้งเท็จทูลพระเจ้าอาทิตยวงศ์ว่านางมโนราเป็นกาลกิณี ควรจะจัดบูชายัญเพื่อให้บ้านเมืองเป็นสุข พระเจ้าอาทิตยวงศ์ไม่เต็มพระทัย เพราะทรงทราบดีว่านางมโนราเป็นที่รักยิ่งของพระสุธน แต่ก็ขัดข้อเสนอแนะของเสนาอำมาตย์ไม่ได้ จึงต้องจำพระทัยจัดพิธีบูชายัญ นางมโนราเมื่อทราบก็ยินยอมให้บูชายัญ แต่ได้ทูลขอปีกขอหางมาประดับเพื่อร่ายรำบูชา พระนางจันทรเทวีก็รีบนำปีกและหางของนางกินนรซึ่งพระสุธนฝากไว้มาให้ นางมโนราทำพิธีร่ายรำไปสักพัก เมื่อสบโอกาสจึงได้บินหนี บินกลับไปยังเขาไกรลาสถิ่นที่อยู่ในที่สุด ระหว่างทางมโนราได้แวะมากราบพระฤาษีกัสสปะในป่า และฝากผ้ากำมะพล และพระธำมรงค์ ผงวิเศษ และใบไม้วิเศษไว้ให้พระสุธน และได้ฝากความไปถึงพระสุธนว่า ไม่ควรตามนางไป เพราะหนทางยากลำบากมาก แล้วนางมโนราก็กราบลาพระฤาษีบินกลับไปยังเขาไกรลาส ฝ่ายพระสุธนเมื่อชนะศึกกลับพระนคร และรู้ว่านางมโนราบินหนีไปแล้ว ก็เสียพระทัยมาก รีบทูลลาพระบิดาและพระมารดาเพื่อติดตามนางมโนรา พระสุธนเดินทางไปพบพระฤาษีกัสสปะ และได้ทราบความที่นางฝากไว้ พระสุธนมิได้ย่อท้อ ออกเดินทางและต้องผ่านอุปสรรคแสนสาหัส พระสุธนต้องใช้เวลาเดินทางนานถึง 7 ปี 7 เดือนและ 7 วัน ก็มาถึงที่เขาไกรลาส พระสุธนนั้นได้ซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้ริมสระน้ำ ไม่ช้าก็มีนางกินรีบริวารถือหม้อทองคำมาตักน้ำที่สระน้ำ พอถึงคนสุดท้าย พระสุธนก็บันดาลให้นางยกหม้อทองคำไม่ขึ้น และได้แอบใส่พระธำมรงค์ไว้ในหม้อน้ำนั้น เมื่อนางกินรีบริวารส่งน้ำให้นางมโนรา ถึงนางกินรีคนสุดท้ายรดน้ำเหนือศีรษะนางมโนรา พระธำมรงค์ก็ร่วงหล่นลงมากับสายน้ำ นางมโนรายกมือขึ้นลูบหน้าแหวนธำมรงค์ก็สวมเข้าที่นิ้วก้อยพอดี นางทราบทันทีว่าพระสุธนตามมาถึงแล้ว จึงให้นางกินรีดูแลพระสุธน และส่งเครื่องนุ่งห่มและเครื่องประดับไปให้ แล้วนางมโนราห์ก็นำความทูลพระบิดาและพระมารดา ท้าวทุมราชจึงให้พระสุทนเข้าเฝ้า และให้แสดงฝีมือยิงธนู ซึ่งฝีมือการยิงธนูของพระสุทนเป็นที่ถูกพระทัยของท้าวทุมราชอย่างมาก แต่ก็ยังมีการทดสอบอีกขั้นหนึ่ง โดยให้พระบิดาทั้งเจ็ดพระองค์แต่งกายงดงามเหมือนกันและมานั่งสลับกันอยู่ ท้าวทุมราชให้พระสุทนชี้นางมโนราห์ให้ถูกต้อง พระธิดาทั้งเจ็ดเหมือนกันมากจนยากที่จะชี้ตัวได้ พระสุทนจึงตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ถ้าในชาติก่อนไม่เคยคบหากับภริยาของผู้อื่น มีจิตใจมั่นคงที่นางคนเดียวแล้ว ขอให้จำนางได้ พระอินทร์จึงแปลงกายเป็นแมลงวันบินรอบศีรษะนางมโนราห์ พระสุทนก็ชี้นางมโนราห์ได้ถูกต้อง ท้าวทุมราชจึงพอใจเป็นอย่างมาก พระสุทนก็ขอลาท้าวทุมราช พานางมโนราห์กลับไปเมืองปัญจนคร พระอาทิตยวงศ์ดีพระทัยเป็นอย่างยิ่ง จัดตกแต่งเมืองพระนคร และได้ทำการอภิเษกพระสุทนและนางมโนราห์ให้ครอบครองราชสมบัติเมืองปัญจนครสืบต่อไป คุณค่าด้านเนื้อหา ในเรื่องพระสุธนคำฉัตร มีตัวละครปรากฏในเรื่องอยู่หลายตัวด้วยกัน ซึ่งจะกล่าวถึงเฉพาะตัวละครที่มีบทบาทสำคัญในเรื่อง และพระสุธนคำฉัตรมีเนื้อเรื่องที่เหมือนกับสุทนชาดกในปัญจสชาดก และสุทนชาดก หรือมโนราสำนวนอื่น ๆ ที่มีอยู่ ดังนั้นแล้ว ด้านแนวคิดหรือแก่นเรื่องจึงเหมือนกับในสุทนชาดก คุณค่าทางสังคมและวัฒนธรรม สังคมและวัฒนธรรมที่ปรากฏในเรื่องพระสุธนคำฉัตร มีทั้งเรื่องความรัก ศิลปะ ดนตรี และคติธรรม ให้คนได้เรียนรู้อยู่มากมาย เช่น สอนว่าความรักเป็นที่มาของความทุกข์ และความพยายามเป็นที่มาของความสำเร็จ คุณค่าด้านวรรณศิลป์ เป็นวรรณคดีที่มีความโดดเด่นในเรื่องคำประพันธ์ มีการใช้ฉันทลักษณ์หลากหลาย ทั้งกาพย์และฉันท์ มีการเลือกใช้คำ กวีเลือกใช้คำง่ายๆ มาประกอบกันเพื่อแสดงให้เห็นความงดงามอ่อนโยนของตัวละคร รวมถึงการใช้การเล่นคำช่วยทั้งด้านเสียง และเรื่องความหมายให้ไพเราะจับใจมากขึ้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ